สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อักษรออนเลิร์นค่ะ พบกับครูโบนะคะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ นักเรียนทุกคนหยิบหนังสือวิชาภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาของบริษัทอักษรเจริญทัศน์ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า หกสิบเจ็ด ค่ะ ละค่ะ วันนี้นะคะ ครูโบจะมาพูดถึงสำนวน สุภาษิตค่ะ สำนวน สุภาษิตคือถ้อยคำที่พูดหรือเขียนอย่างสั้นๆกะทัดรัดเพื่อเป็นข้อคิดมีคติสอนใจให้ผู้ฟัง พวกนี้เราจะเรียกว่าพวกสำนวน สุภาษิตกันนะคะ สำนวนคือการนำคำหรือถ้อยคำเนี่ยมาผูกร้อยเรียงกันเพื่อสอนใจอะ ครูโบยกตัวอย่างคำเหล่านี้มา นักเรียนคุ้นบ้างหรือเปล่า น้ำ มด มา ปลากิน เอ๊ะ น้ำกินปลามดลด เอ๊ะ เอ๊ะ คุ้นคุ้นหรือเปล่า ลองนำคำเหล่านี้มาผูกต่อร้อยเรียงกัน ดูอย่างแรกนะคะ คำแรกน่าจะเป็นคำว่า น้ำ น้ำอะไรดี น้ำมา เวลาน้ำขึ้นเรานึกถึงอะไร นึกถึงปลาหรือนึกถึงมด ปลาแน่นอน น้ำมา ปลา กิน กินอะไรดี กินมด คุ้นๆขึ้นแล้วยังคะ น้ำอะไรต่อ น้ำลด น้ำลดน่าจะถึงทีใครและที่จะได้กินต่อ ทีของมดค่ะ น้ำลด มด กิน ปลา เอ๊ะ ในประโยคนี้มีอะไรซ่อนอยู่ มีอะไรแอบแฝงไว้สอนใจอยู่ ให้นึกถึงเวลาที่น้ำมาอ่าครูจะใช้วิชาศิลปะนะคะ เข้ามาอธิบาย น้ำเนี่ยนะคะที่มันมา มันมาด้วยกันกับตัวปลา อ่ะ ตัวปลา เวลาน้ำมา มดที่เดินอยู่เนี่ย โดนน้ำท่วมไป ตัวปลาเนี่ยมันจะต้องกินอะไร กิน กินมดทันที แล้วเมื่อไหร่ที่น้ำมันลด อ่ะน้ำเริ่มหายไป สิ่งที่โผล่ออกมาคือปลา ไม่ได้ลดไปตามน้ำนะแต่ถึงเวลาแล้วที่มดจะผงาดขึ้นมากินอะไรบ้าง กินปลา อันนี้แหละค่ะ เป็นประโยคที่ใช้สอน แปลว่าทีใครทีมัน ทีใครทีมันคืออะไร ทีใคร ทีมัน ครูโบจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนหนึ่งมีโอกาสเป็นหัวหน้าขึ้นมาเขาก็จะกดขี่ข่มเหง ลูกน้องตัวเอง พอทีนี้แหละค่ะลูกน้องอาจจะลาออกจากอันนี้ แล้วไปเป็นงานอื่นที่ใหญ่กว่าหัวหน้าที่ตัวเองโดนกดขี่มา แล้วก็มาจัดการหัวหน้าที่เคยกดขี่ตัวเอง นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าทีใครทีมันถ้าคนนี้มีโอกาสก็จะทำคนนี้ส่วนคนนี้พอมีโอกาสขึ้นมาอาจจะกลับมาทำคนนี้ต่อได้ นี่คือสำนวนที่เราเคยได้ยินกันมามันแปลได้เป็นอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันที่หน้าถัดไป สำนวนที่เราจะพูดถึงแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ประเภทคือสำนวน สุภาษิต คำพังเพยคำอุปมาอุปไมย ต่อไปเราจะเรียนกันเรื่องสำนวนก่อนว่าเอ๊ะ ตัวสำนวนโดดๆของมันเนี่ยคืออะไร สำนวนคือถ้อยคำที่ไม่ได้มีความหมายตามตัวอักษรคือไม่ได้มีความหมายตรงตามตัวประโยคเลยแต่มีความหมายในเชิง เปรียบเทียบ เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่พูดหรือสิ่งที่เขียนยิ่งขึ้น สำนวนในที่นี้ในประโยค ขวานผ่าซาก ขวานผ่าซากเรานึกถึงอะไรอ่าขวานนี่เลยค่ะผ่าอะไรผ่าซากอยู่ซากเฉยๆผ่าลงไปเลยมันหมายถึงการโผงผางไม่เกรงใจใคร ขวานผ่าซากจะใช้เกี่ยวกับพวกคำพูด ครูจะยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนนั้น พูดจาขวานผ่าซากไม่เกรงใจใครเลยขวานผ่าซากคือพูดตรงๆเลยไม่ถนอมน้ำใจใครเลยถ้าสมมติเรามีเพื่อนอกหักมาเราก็พูดเลยว่าเออช่างมัน ก็อย่างเงี้ยแกไม่สวย แต่ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนขวานผ่าซากเราก็จะปลอบใจว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะเจอคนที่ดีขึ้นอันนี้คือพูดจาตรงๆกับพูดจาขวานผ่าซากแบบห้วนๆไม่เกรงใจใครเลยไม่ถนอมใจใครเลย ต่อไปตัวอย่างที่สองคือในน้ำมีปลาในนามีข้าวเอาพอเห็นภาพค่ะอันนี้ในน้ำนะคะในน้ำมีอะไร มีปลา ในนาเอาท้องนา ในนามีอะไรขึ้นมา มีข้าวขึ้นมา แสดงถึงความอุดมสม อุดมสมบูรณ์ ในอดีตเขาบอกว่าสยามของเราเนี่ย เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เพราะฉะนั้นประเทศไทยในอดีตจึงเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ต่อไปสำนวนต่อไปคือปอดแหก ปอดแหกเนี่ยหมายถึงกลัวขี้ขลาด อย่างเช่น ผู้ชายคนเนี้ยปอดแหก ผู้หญิงคนเนี้ยปอดแหก พี่เนี่ยปอดแหกมาก ไม่กล้าเล่นเครื่องเล่นที่มันหวาดเสียว อันเนี้ยเราสามารถเอาสำนวนไปเติมในประโยคที่มันคล้อยตามกันไม่ได้ว่าคนเนี้ยกำลังแสดงท่าทีกลัวนะ ใช้คำว่าปอดแหกค่ะ ต่อไปคำว่าตบตา ตบตาในที่นี้ก็คือหลอกลวงให้เข้าใจผิด เช่น เขาเล่นละครตบตาแฟนของเขาว่าตัวเองไม่ได้กลับดึก ตบตาในที่นี้คือการหลอกลวงว่าเออผู้หญิงคนนี้หลอกลวงผู้ชายนะว่าตัวเองกลับบ้านมาตั้งนานแล้วแต่เขาเล่นละครตบตาแบบนี้แหละค่ะคือคำแปลของสำนวนตบตานั่นเอง ต่อไป เราจะมารู้กันต่อในสุภาษิต สุภาษิตคือถ้อยคำที่ดีมีลักษณะเป็นข้อความสั้นๆเพื่อสั่งสอน เพื่อเตือนสติก็เหมือนกับสำนวนสำนวนก็เพื่อข้อคิดเพื่อสติเหมือนกันเพื่อสิ่งที่ดีสุภาษิตก็เพื่อสิ่งที่ดี สุภาษิตในหนังสือยกตัวอย่างมาให้เราคือคำว่า ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากหมายถึงอบรมสั่งสอนเด็กให้ประพฤติดีง่ายกว่าอบรมสั่งสอนผู้ใหญ่ ในที่นี้ในปัจจุบันเนี่ย มันก็จะมีคำเนี่ยใช้ได้ตลอดเลยประโยคนี้สำนวนนี้ใช้ได้ตลอดเพราะผู้ใหญ่ในบางคนไม่ได้ยอมรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเช่นเทคโนโลยีที่มันเพิ่งเข้ามาในกระแสโลกาภิวัตน์ตอนนี้ คือกระแสที่เทคโนโลยีเข้ามาผู้ใหญ่บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากจะเรียนรู้แล้วแต่เด็กสามารถที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีได้ดีกว่าผู้ใหญ่ตรงที่ กล้าเปิดใจรับเพราะว่าผู้ใหญ่อะ เขารู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเขาไม่มีเทคโนโลยีเขายังอยู่ได้เลยแล้วเด็กอ่ะไม่ได้เคยมีประสบการณ์อะไรมาก่อนก็มีเทคโนโลยีก็พร้อมที่จะเรียนรู้มันก็เลยเข้ากับประโยคที่ว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนะคะจากตัวอย่างที่ครูยกมาให้ต่อไปรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามหมายถึงเรียนรู้ไว้ไม่เสียหายอะไรอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าครูโบไม่ได้ชอบเกี่ยวกับการเรียนดนตรี แต่ ในการศึกษาของไทยมีการบังคับให้เรียนดนตรีครูโบรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ชอบและมีคุณครูก็มาพูดกับครูโบอีกว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามคือก็เรียนไปเถอะอย่างน้อยก็ได้เป็น ความสามารถติดตัวเราไปตอนโต อันนี้นะคะคือตัวอย่างของ คำที่ว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายในสุภาษิตคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนักเรียนเชื่อไหมคะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดกันมาตั้งแต่อดีตจนมาถึงตอนนี้ และอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่ผ่านการทดสอบมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราจนมาถึงนี้ว่าเออแต่ก็ทำดีไปเถอะมันเป็นการที่บอกคนว่าเออถ้าเราทำดีอ่ะเราอาจจะได้สิ่งดีๆกลับมานะแต่ถ้าเราทำชั่วเราจะได้สิ่งชั่วเพื่อให้คนเนี่ยเลือกที่จะประพฤติดีมากกว่าเพราะมันคงไม่มีใครที่อยากจะได้รับสิ่งที่ชั่วร้ายเข้ามาในร่างกายเราถูกไหมคะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจึงหมายถึงทำอย่างไรย่อมได้ผลอย่างนั้นค่ะ เอาละค่ะเราเรียนทั้งสำนวนและสุภาษิตกันไปแล้ว ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดู นี่เป็นข้อสอบนะคะที่ครูโบได้ยกมาเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะเวลาสำนวนสุภาษิตออกข้อสอบแล้วจะมีแนวข้อสอบอะไร สำนวนข้อใดเติมลงในช่องว่างได้เหมาะสม ตุ๊กกี้ไหนเธอว่าทำผัดไทยเป็นไงล่ะถ้าเธอทำเป็นจริงๆอ่ะฉันคงไม่ต้องจุดจุดจุดบอกวิธีทำละเอียดขนาดนี้ เอ๊ะ เอาอะไรไปเติมดีแจงสี่เบี้ยคืออะไร ชักแม่น้ำทั้งห้า สอนจระเข้ว่ายน้ำชี้โพรงให้กระรอกค่ะดูนะคะ ครูโบให้คำอธิบายมาให้นักเรียนลองคิดซิว่า ไอประโยคเหล่านี้ที่เขาให้มาน่าจะแปลว่าอะไรบ้างในนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเติมกันค่ะ แจงสี่เบี้ย รู้ไหมถ้าไม่เคยได้ยินข้ามไปก่อน ชักแม่น้ำทั้งห้าคิดว่าจะเป็นอธิบายละเอียดหรือพูดจาหวานล้อมเอ๊ะชักแม่น้ำทั้งห้ามันเหมือนเอานู่นเอานี่เอานั่นมารวมกันรวมกันน่าจะเป็นการพูดจาหวานล้อมค่ะ เหมือนเธอคนนี้ชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดให้เขาคนนั้นน่ะยอมทำตามเธอ ชักแม่น้ำทั้งห้าจึงหมายถึงการพูดจาหวานล้อมยกยอบุญคุณเพื่อขอสิ่งที่ประสงค์ต่อไป สอนจระเข้ว่ายน้ำเอ๊ะ ในปกติจระเข้มันว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ว่ายเป็นอยู่แล้วแสดงว่าอะไร สอนสิ่งที่ เขารู้หรือเขาถนัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสอนสิ่งที่รู้ดีหรือถนัดอยู่แล้วจึงเป็นข้อที่ สามตรงนี้เลยค่ะต่อไปชี้โพรงให้กระรอกนะคะชี้โพรงให้กระรอกน่าจะเป็นอธิบายละเอียดหรือชัดแจ้ง หรือแนะแนวทางให้ แน่นอนเป็นแนะแนวทางให้อยู่แล้วเพราะใครๆเขาก็รู้ที่อยู่ของเขาค่ะ กระรอกก็ต้องอยู่ในโพรงเพราะฉะนั้นแจงสี่เบี้ยจึงมีความหมายว่าอธิบายละเอียดชัดแจ้งเอาละค่ะพอเรารู้ความหมาย ของสำนวนต่อไปนี้แล้วเราสามารถเอาไปเติมได้ตุ๊กกี้ไหนเธอว่าทำผัดไทยเป็นไงล่ะถ้าเธอทำเป็นจริงๆฉันคงไม่ต้องจุดๆๆบอกวิธีทำอย่างละเอียดขนาดนี้คำตอบคือ แจงสี่เบี้ยถูกต้องคืออธิบายอย่างละเอียดชัดแจ้งขนาดนี้หรอกถ้าเธอทำเป็นเธอก็ทำไปสิจะให้ฉันอธิบายทำไมอันนี้ก็คือ ข้อสอบโอเน็ตนะคะที่ครูโบยกมาให้ เอาละค่ะวันนี้ในความหมายเรื่องสำนวนกับสุภาษิตคงจะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถแยกออกได้แล้วแต่จุดประสงค์เดียวกันก็คือเป็นคติสอนใจ ของเราทุกคนนั่นเองสำหรับวันนี้ จบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนค่ะมาเจอกันในคาบหน้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education